พบกับ Multicamp นะครับ วันนี้มีเพื่อนๆเอามีดมาฝากขายอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับมีดแลน ตัวนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ที่เคยลงขายไปคราวที่แล้วล่ะเขาก็มาฝากขายกันนะครับ วันนี้ก็มาเจออีกนะครับ แต่สภาพตัวนี้ก็ดีหน่อยนะครับ นั่นเองเหล็ก 8CR 13 MOV ระบบการล็อกเป็น Axis Lock นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ การันตีได้ว่าคราวที่แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ติดตามกันดู ส่วนตัวที่2นะครับ เป็นมีดของ SR มีระบบการล็อกตัวนี้เป็นมีดสปริงนะครับปลดล็อกออกแล้วก็สะบัดออกแค่นี้เองนะครับ มันจะเปิดได้ไวนะครับ ก็เป็น liner lock เหมือนเดิมเหล็กก็ 8CR 13 MOV นะครับ ใบอาจจะยาวนิดนึงทรงคล้ายๆกุลขา มันจะโค้งๆเป็น curve อย่างนี้นะครับ ใช้เหมาะกับการงานตัดเฉือนนะครับ เก็บก็กดล็อกเข้าไป อย่าลืมนะครับ มีดสปริงก็กดล็อกทุกครั้งระวังมันจะเปิดออกมาเองนะครับ ตัวที่3นะครับ มีดฟลอสนะครับ มันเป็นฟลอสอเมริกานะครับ แต่ก็ผลิตที่จีนนะครับ เหล็กก็เบอร์เดียวกัน 8CR 13 นะครับ แต่ได้เรื่องราคานะครับ อาจจะแบบมีสั่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับ มีเสียงนิดๆหน่อยๆ แต่ราคาก็ไม่สูงเลยนะครับ เพื่อนๆมาฝากขายกันไว้นะครับ น่าใช้ มันเป็นมีดทรงเล็บเหี่ยว hawkbill โค้งๆอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูว่าไอ้ทรง hawkbill เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเจาะกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนใด ผู้ใดสมาชิกสนใจจะมีของอะไรมานำเสนอมาฝากขายกันก็เรียนเชิญกันที่ Multicamp นะครับ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราหรือใน Facebook ก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามากันเถอะนะครับ แล้วในคราวหน้าเรามาติดตามกันว่าเรามีสินค้าฝากขายอะไรใหม่ๆ พบกันในคราวหน้าครับ